สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับ และเรานะครับอยู่ในงานเปิดตัว เอส ยู วี เอ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย Honda Automobile ประเทศไทยนะครับ คุณอยู่กับ Honda WR-V นะครับ รถเล็กที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ เจ้าของค่าตัวนะครับใน สอง รุ่นย่อยนะ รุ่น เอส วี นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และรุ่น อาร์ เอส นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถนำเข้าสำเร็จรูปจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งในอินโดนีเซียเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะ ยอดขายย้อนกลับไป สาม เดือนเนี่ยพวกเขามียอดขายไปมากกว่า ห้าพัน คัน และมีส่วนแบ่งการตลาดนะครับในกลุ่ม segment เอส ยู วี ขนาดเล็กเนี่ยมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแน่นอนว่า Honda เองก็คิดว่ารถคันนี้น่าจะพอตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยได้ มีความน่าสนใจในหลาย ๆ หลักการหลาย ๆ ประการนะครับทำให้รถคันนี้น่าสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับว่าในอดีตเนี่ย Honda เนี่ยเคยทำตลาดกลุ่มรถยนต์ที่เป็น crossover กึ่ง เอส ยู วี คันเล็กอย่างเงี้ยมาแล้วก็คือเจ้า Honda BR-V นะ แล้วเขาก็แตก BR-V ไปเป็นรถใหญ่ เจ็ด ที่นั่งเต็มพิกัดเลยนะครับทำให้ไอ้ตลาด segment ที่เป็น segment ขนาดเล็กสุดเนี่ยที่เล็กกว่า BR-V แล้วก็ ซี อาร์ วี เนี่ยมันหายไปเล็กกว่า เอช อาร์ วี มันหายไปนะครับในขณะเดียวกันในตลาดอินโดนีเซียเนี่ยก็มีความต้องการของกลุ่มรถที่เป็นรถที่ไม่ใช่เจ็ดที่นั่งใช้งานในเมืองมีความคล่องตัว พวกเขาก็เลยทำการพัฒนาเจ้า WR-V ตัวนี้ขึ้นมานะครับและทำให้เราเนี่ยประเทศไทยมีโอกาสได้ใช้เจ้ารถคันนี้จากเขาบ้างเหมือนกัน ถ้าคุณมองที่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับคุณจะเห็นว่าเป็นการสัดส่วนที่ผสมผสานกันนะระหว่าง BR-V กับระหว่าง เอช อาร์ วี นั่นเองนะครับ การออกแบบภายนอกเนี่ยครึ่งหน้าเนี่ยจะได้อิทธิพลของ เอช อาร์ วี ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ด้านท้ายเนี่ยจะเหมือนกับเอา BR-V มาย่อส่วนลงตัดเบาะที่นั่งแถวที่ สาม ออก แล้วทำให้ตัวรถเนี่ยมีขนาดที่สั้นลงนะครับ คุณก็เลยได้รถที่มีขนาดเล็กกว่า เอช อาร์ วี แต่ได้กลิ่นอายและได้บรรยากาศของความเป็น Honda อยู่ค่อนข้างมากนะครับ กระจังหน้าเนี่ยถ้าคุณดูในรุ่น อาร์ เอส ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นกระจังหน้าแบบที่เราเห็นใน เอช อาร์ วี เลยนะครับการเลือกใช้ไฟนะครับ การออกแบบโคมไฟนะครับ จะมีสัดส่วนของ BR-V อยู่ค่อนข้างเยอะ คือจะเป็นกรอบหนาๆด้านบน แล้วก็จะเป็นสัดส่วนของไฟด้านล่างนะ ถ้าคุณไปดูที่เส้นลายด้านข้างไปจรดท้ายประตูด้านท้ายรวมถึงชุดไฟท้ายเนี่ย ก็จะมีความเป็น BR-V เยอะมากเลยนะครับ ในขณะเดียวกันรุ่น อาร์ เอส กับ เอส วี จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะ เช่นพวกชุดแต่งต่างๆนานา ตัวกระจังหน้าตัวต่างๆนานา รวมถึงล้อแม็กนะครับ ก็จะมีขนาดต่างกันคือ สิบเจ็ด นิ้วกับ สิบหก นิ้วนะครับ ขณะที่ภายในนะครับ จุดที่แตกต่างกันก็คือ อาร์ เอส Model นะครับ จะเป็นการเดินด้ายแดงนะครับ จะเป็นการตกแต่งด้วยด้ายแดง ในขณะที่ SV จะเป็นการตกแต่งด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับ ในขณะที่ตัวเบาะก็จะมีการออกแบบดีไซน์ที่แตกต่างกันเลือกใช้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์หรือเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ผสมผ้านะครับ ก็จะแตกต่างกันตามความต้องการ จุดที่เป็นจุดสำคัญของเจ้าตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ Honda เลือกใช้กับรถตัวนี้เนี่ยนะครับ แม้หลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่เป็นไฮบริดหรือทำไมยังเป็นระบบเครื่องยนต์แบบสันดาปภายในอยู่ แต่ขอบอกนะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน BR-V นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแบกน้ำหนักน้อยลง เราก็คาดหวังว่ามันน่าจะขับสนุกสนานกับ BR-V นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันสัปดาห์หน้า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องการทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ยให้กำลังสูงสุดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ พร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ การส่งกำลังเป็นหน้าที่ของเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะ เรียกว่าเป็น setup ที่เป็น setup พื้นฐานที่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ชุดช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยก็จะเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องเขานั่นแหละนะครับ ยกๆกันมาไม่ได้มีอะไรแตกต่าง Honda เนี่ยนะครับเดิมพันกับรถคันนี้ค่อนข้างมากเลยนะ หลายคนอาจจะบอกว่าราคามันอาจจะแบบดูเดือดไปนิดนึงเริ่มก็แปดแสนแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Honda Sensing แบบเต็มระบบนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นก็คือ สอง รุ่นเนี่ยมี Sensing เต็มระบบทั้งสองอัน Sensing แบบเต็มระบบก็คือมีระบบช่วยเหลือด้านการขับขี่ทั้งหมดเนี่ยหกระบบเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกระบบเตือนรถออกจากเลนและระบบอื่นอีกมากมายทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่ง Honda บอกว่ามันสามารถ cover แล้วก็รองรับการใช้งานเนี่ยสำหรับทุกแบบเลยคือไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ หรือจะเป็นรถจักรยานนะครับก็สามารถช่วยเหลือและดูแลเรื่องความปลอดภัยได้อย่างดี นอกจากนี้ถ้าคุณซื้อรุ่น อาร์ เอส เนี่ยนะครับคุณจะได้ถุงลมหกใบนะครับแต่ถ้าคุณซื้อรุ่น SV เนี่ยถุงลมจะเหลือสี่ใบนะครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้า Honda WR-V คันนี้นะครับรถยนต์คันนี้เนี่ยนะครับ Honda นะครับตั้งราคาขนาดนี้ซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ว่าพวกเขาก็ตั้งยอดขายสูงเหมือนกันนะครับรถยนต์นำเข้าจากอินโดนีเซียทั้งคัน Honda ตั้งเป้ายอดขายของรถคันนี้อยู่ที่เดือนละ ห้าร้อย คันนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาแต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่ยังวิ่งตามตลาดอินโดนีเซียที่ผมบอกตลาดอินโดนีเซียเนี่ยสามเดือนกดไป ห้าพัน คันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะเกินไปถามว่าทำไมมันไม่เยอะเกินไปเพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วตัวขายหลักของ segment นี้จริงๆของ Honda ก็คือ HR-V นะครับแล้ว Honda เองเนี่ยก็กำลังจะเปิดตัว ซี อาร์ วี นะในงานมอเตอร์โชว์สัปดาห์หน้าซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยมี product ที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องเลือกกันหนักมากขึ้นว่าแบบอยากจะได้ตัวไหนอยากจะทำอะไรกับรถกลุ่มนี้ที่เป็น เอส ยู วี สามสี่ คันที่ Honda ทำตลาดมาโดยตลอดนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามก็คือตัวสมรรถนะตัวการขับขี่นะครับแล้วก็ตัวระบบต่างๆมันใช้งานได้จริงมันดีไหมพอมันมาอยู่ในรถที่เป็นกลุ่มนี้นะครับขอบอกนะว่าจริงๆนะ อุปกรณ์ที่ให้มาใน WR-V รุ่นขายในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าประเทศที่ผลิตในอินโดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าจัดเต็มแน่นอนส่วนเรื่องการทดสอบอย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่ะย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะครับตัวเริ่มต้นนะครับ Honda WR-V SV นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่าง อาร์ เอส เนี่ย แปดแส สนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าซื้อตอนนี้ไปถึงงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็จะมีแคมเปญพิเศษ มีดอกเบี้ยพิเศษสอง something ให้ แล้วก็มีชุดแต่งมีของขวัญอะไรให้ต่างๆ นานามากมาย อย่าลืมไปติดตามไปชมกันได้ในงานมอเตอร์โชว์นะ เริ่มมีรถให้ทดลองขับเนี่ยกันอย่างเป็นทางการก็ในงานมอเตอร์โชว์นั่นแหละนะครับ ไปเจอกันได้แล้วก็dealer ของ Honda เนี่ยทั่วประเทศน่าจะได้รับรถพร้อมกันช่วงสัปดาห์หน้านะครับ จุดที่อาจจะบอกว่าหลายๆคนจะลังเลนะ ยังไม่มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือจะเป็นระบบดึงด้วยมืออยู่นะ แล้วก็ลักษณะการออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของชิ้นพลาสติกค่อนข้างเยอะ อันนี้เนี่ยผมอาจจะบอกว่าหลายคนที่บอกโหราคาจ่ายราคา แปดแสน กว่าอาจจะอยากได้วัสดุที่มันโอเคกว่านี้ก็ว่ากันไป มันก็มีoption อย่างจ่ายไปอีกนิดนึงแล้วไปซื้อ HR-V ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการในการใช้งานแล้วกันแต่อย่าลืมว่า HR-V ก็เป็นไฮบริดนะครับอาจจะมาจับกลุ่มลูกค้าที่อยากได้ความสบายใจในการใช้งานง่ายๆนะครับใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในเหมือนเก่า แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของการดูแลรักษาระยะไกลมากๆ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องแบตเตอรี่ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีสำหรับรถกลุ่มนี้ แล้วก็ขอบอกว่าด้วย body ของรถนะ มีความคล่องตัวในการใช้งานอย่างมากๆ อย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวขอไปลองขับดูก่อนนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม ลืมพูดเรื่องไหนอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับ ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะ ดับเบิลยู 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 ดอท autofun ดอท co ดอท ที เอช นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand นะครับ เดี๋ยวผมต้องมีคนแซวผมแน่ๆว่าวันนี้ผมพูดเร็วแล้วก็รัวเป็นปืนกลนะครับ ขอโทษทีวันนี้บรรยากาศไม่ได้เพราะว่าเสียงเพลงรอบๆดังมากนะครับ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปติดตาม TikTok ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคอนเทนต์สนุกๆมาให้ดูแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนครับ อาทิตย์หน้ามาดูเรื่องการทดสอบกันอีกทีหนึ่งไปแล้วครับ บ๊ายบาย